สวัสดีครับ วันนี้เลิกงานแล้วก็มาที่บ้านเพื่อนกับบ้านเพื่อนที่บรรยากาศที่มากนะครับเออแบบสระว่ายน้ำเล็กๆเนี่ยตั้งโต๊ะมีกินข้าวนี่แหละทุกคนตั้งโต๊ะไว้ที่เรากินข้างนอกนะแต่น่าจะหมูกระทะเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วด้วย
하겠다 이거.
โอ้น่าจะวันนี้ก็ต้องเมาแน่ๆนะครับ อืมแรงไปนะ
มีไส้กรอก
โอ้ทำไม่เป็นนะเนี่ย ไม่เลย นี่บางแต่ว่ามันแดงไปแล้วไม่เคย
그 불 너무 세서 그래요.
น่าจะไม่เคยไม่เคยแปลงในนี้หรือเปล่าเนี่ย
เหม็นนิดหน่อยเหม็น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 
มันเข้า
ไฟแรงไปมั้ง
ใช่ใช่
เฮ้ย พี่เลทสี่สิบนาทีเอง
แต่รู้เรื่องมันสีไม่ได้ซีนเลย
สามสิบนาทีเอง
เนี่ยตรงนี้มันไฟมันแรงก็เลยต้องแบ่งนี้นะครับ
차키 좀 줘.
เป็นยังไงบ้าง
ร้อนมาก
ทำเป็นไหมทำเป็นเป็นไหมย่างเป็นไหม
야
한국 아저씨가 고기 굽는 법. 뭐 이런 거.
นะจ้าลุงเกาหลีหมูกระทะไทยใหญ่เดี๋ยวใส่ผัก
이게 그게 전골처럼 옆에다가 그거 하면 돼요. 얘 그 양념까지 했네 얘.
โอเค โอ้잘
ครับผม 어, รู้แล้ว
Everywhere
โอ
อันนี้อัน้นี้อะไร โอ้ย my favorite
โอ้
ชอบมาก
มาแคมปิ้งนะครับแคมปิ้งเหมือนแคมปิ้งเลยนะอ่าที่มากเลย
อันนี้อะไร
나오고.
โอ้
สุดยอด
이걸 여기다 옮길까?
어떤 거요?
고기를?
고기를
อ๋อ
เมลอนนะเมลอนมาด้วยนะครับเมลอน
แค่นี้ก็ฟาร์ม
얘를 더 찐서
อันนี้ก็ฟาร์มนะหวานเนี่ย
맛있지? 이게 간 된 거야. 얘 간 한 거야 이거 따로.
อืม เอาเลยครับเอาเลยมากเลยโอ้เอาเลยเอาเลยหมูกระทะหมูกระทะอ่าเราเกาหลีนะครับ
어 어렵지. 내가
อันนี้เป็นสมนะเบ인삼주예요 인삼주 와 아 이거 인삼 รู้สึกไหมส้มส้มสม
รู้สึก
ขอบคุณนะครับที่เตรียมอาหาร
ใช่
ฮะ
ขอบคุณมาก ๆเลย
ขอบคุณมากมาก
ไม่ได้เตรียมค่ะร้านเตรียม
นะ
ขอบคุณสำหรับเกมกระทะ
แต่ถ้าสั่งซื้อมาเองนะ
โอ้ สุดยอด เอาปู ปะปูปะ
I just buy by my own มันสะใจนะ ใหญ่ไหม
เอ้มันปกมา
สะใจดี
นั่งดีนั่งยืน
แค่จริงๆขอบคุณมากค่ะ
아유 ขอบคุณนะครับโอเค อ่าทางนี้เป็นช้างส้มมิจานะกะถ้าอันนี้กินแล้วก็จะอายุเยอะไม่รู้หลายปีนะ อยู่ได้เหรอเออกินสุขภาพก็เหรออืมอันนี้กินแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ เจ็ดสิบก็ตายแล้ว มาชิซอยอ
เย้ไปถึงสัมไปเกาหลีใช่ปะไปถึงสัมปะไปเกาหลีเมื่อไหร่นะ
Korea we go 캠핑.
แคมปิ้ง
ปีหน้า
อ๋อ sure
ปีหน้าเมื่อไหร่
can do
มีนาคม
ไม่มีห้องน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีห้องน้ำ
มอส
อาบอาบ
ฮะ
มีนาไง
น้ำที่ห้างตา
มีนา
ไปไป ทำไมอ่ะ
Forest go to the forest and then
หาผู้ชาย
ไอ้เหี้ย
อยากมีผัวคนเกาหลีค่ะ
어?
เขาไปมีนา
음.
3월에 가면서 남자 찾는데 어떻게 찾아줄 수 있어요?หาผู้ชายโลโล
오케이. 스타일 보내라고.
어?
스타일.원 하는 스 타일 보내라고.
สไตล์เออ เออต้องการรูปแบบไหนส่งให้เขาดู
แล้วก็ต้องต้องเลือกอายุเท่าไหร่
Korea expert.
อ่ะ
Everything. Expert.
โอ้สนุกมากนะคะ
มีเรื่องมาบอกเลย
นี่ว่าบรรยากาศดีเลย เพลงเกาหลีแบบมีความสุขมาก มีความสุขเอออ่านก็อร่อยบรรยากาศก็ดีโอ้ชอบ
가질 사람은 너뿐이 야.
อ่านี่ต่อไปนี่เป็กเซจูนะครับ
주
백세주,
ยอเป็กเซจู
백세주,
อะไรนะ โซจูเหรอ
เป็กเซจู
백세 주,
พรีเมียม
มีปีแล้วก็ตายใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เป็นกินโอเคตองอยู่ร้อยปี
ไม่ค่ะ ตายพรุ่งนี้ค่ะ tomorrow พี่ให้น้องหมดเลยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ย
คุณลุงคุณลุงคุณลุง
30 years ago song.
I search for like Korean 90s
아.
Yeah.
I love old music
อ๋อตรงนี้ฝนตกแล้วเราก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเล่นเกมปกแต่งปกแต่งกันผมเล่นเป็นนะ เล่นเก่งเลยนะเออแต่ไปโอเนอร์ก่อนต้องไม่ต้องเป็นเจ้าเปียนเจ้า
가리, 가리.
กาลีกาลีกาลี
어, 가리 해.
กาลี
어. 오 케이, 오케이.
นี่ พีซดู
โอ้
โอเค
มีแปดกับเก้าไหม
โอ้เห็นไม่ดีเลย
ตอบยังตอบยังเอ็ดไหนเอ็ดไหนโน
No
너,
เอาเอา
응, 아홉,
เอาเอาครับผม
어?
Open นะ seven
เปิด
เอเอ
에,
seven seven
double double eight
seven
제로.
เที่ยว
zero
อันนี้เป็น
โอ้สามเท่าสามเท่า
สามเท่า
Search for all
สาม
삼.
double eight
เจ็ดโอ้เท่ากัน
ใครชนะเฮเฮ two eight 감사합니다 nine zero
อ๋อ
응,
เออ
다 보여. 아이고 이런.
การิการิการิ
음.
아, 가려는 것도 힘들어.
หมด
เ
음?
อันนี้
อ่า
เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้ย
โอเจ็ดโอเค
어.
โอเคขอโทษ
หกโอเค
I want นะ I want นะ I want นะ open open
ครับผม 아.
몇 번?
ปอกเจง
Eight.
อ๋อจริงๆได้แปดเปิดเปิดได้เลย
Eight.
โอเคเจ็ดหก
음.
เอ๊감사합니 다
หกเจ็ด nine
Nine.
감사합니다 ได้เงินมาแล้ว
Zero.
หกโอ
I want นะ I want นะ
와.
not yet I want I want
어. 음.
อ่า
아.
โอ้จริงเห รอเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
Let's see let's see let's see ไม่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  let's see ว่าว่าจะอันไหนใครแพ้ไงแต่เราดองปอกแล้ว
봄 키다. 봄 키다. C.
คนนี้นะ
อีดอกทอง
ได้เท่าไหร่
อันเดตค่ะถูก
아.
ไอสอง
แค้นจังเลยอะ
สองโอเค
아, 그게 더블이야?
double หกหกเก้าเก้าหกหกโอเค double
โอ้นาย
กินเลยกินเลย
어, 아홉. 아, 이거 잠깐만.
왜?
10.
어, 짜마 퀸 나오면은 세 배야.
seven
그냥 그냥 세 배 받는 거야.
어.
뭐야 이거? 2네? 에이.
자, 자, 쪼아라, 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 쪼아라.
Open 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 open
쪼아, 쪼아라.
아, 오픈.
เท่าไหร่
흐!
에이.
ห้าห้าบวกห้าสาม
에이, 나야.
บวกห้า
I want นะ I want
까퍼.
Thank you. 음, 음.
ร้อยหนึ่งเลยนะ
ไป
เนี่ย
เอามา
이거 는
เอาค่ะ
เอาไหม
ไม่เอา
아, 마야.
สองเท่าสองเท่าดีกว่า
이거 까?
바로 까 그냥.
ไม่น่าเลยไม่น่า
야, 이거 한 배.
อ่าโอ้ย
뭐야? 이렇게 เจ็ด
ห้า
สี่
แค่เอาใช่ปะ
음.
เอา
ระวังนะร้อยหนึ่งนะสองเท่านะ ถ้าไม่ชนะหงเนี่ยตายเลยนะ
음?
สองร้อยเลยนะ
โอ้สองแต้ม
สองร้อยมามามา
이야,
ขาดอีกขาเหรอนี่ห้า
เชีย 또 나왔잖아 สองเท่า 오,
어.
씨. 많이 그랬어야 나는데. 브아.
희야. 아니 알아야.
เอก
두, 두 배, 뺀, 우.
ดอก
장난 아닌데?
아홉. 아홉.
โอ้
야,
ย just give it give you money โบ
뭐, 뭐,
เอาไปเลย
เอานะ
เฮ้ย
아우,
아이,
โบเท่ากัน
오.
마이,
เอาทำไมเนี่ยถ้าเอาเนี่
아.
ย
이거 먹으면 두 배야.
double โบอะ
음.
근데 이건 차나 끝났어, 나는 이미.
เอาไปเอาเงินไป
โอ้โห
สามเท่า สามเท่า
ศูนย์ zero
뺐나?
One, one.
아니, 능, 능 차나. 꼭 달라고.
ไม่ไม่เข้า
นับผิดไปหน่อย
어. แค่อะไรครับ
สองอีดอก
เฮ้ยเนาะ
이해. 형 팔이잖아.
ไม่กี่แต้มมา
와. 와. 와.
얘는 딱 이게 맥이잖아요.
แค่ใส่อันนี้นะ 자, 자, 자. 자. 자, หนึ่งสิบห้าสิบห้าหนึ่งสองสาม
얼굴 조심해 얼굴 얼굴 조심해 얼굴. 아! 인사 안 하면 이 나간다 이 나간다 조심해라.
เจ็ดแปดเก้า
มวยไทย
Seven eight nine
어, 야, 아파 아파.
ten eleven
여기 때리라며 여기 때리라고.
twelve thirteen fourteen fifteen time out time out time out
타임아웃. 어.
아, จริงๆนะ 아,
เออ
야, 너 코 조심해 코, 코, 코,
어, 얼굴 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 얼굴
เออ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 
가려라고 얼굴.
얼굴 가리라고.
อ่าเล่นจริงๆเล่น
เออมา
เฮ้ย no no no
จริงๆ เอ อสาม
야, 코 가려, 코, 코, 코.
สามสามสิบวินาเออ
โอเค
สามสิบวินาที
การดการดเร็วๆหนึ่งสองสาม
หนึ่งจริงๆนะ
야 30초 진짜 긴 거야.
아니 아니 십
การด
15 15 나리티.
สิบห้า
โอเคสิบห้าวินาที โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
จริงๆนะ 해봐. 아, 해봐, 해봐. 아, 그 무서움이 있다니. 하면 해봐, 하면.
알지? 눈치가 있지 눈치가.
하면 해봐. 하면 해봐.